แดนไก่งวงของอร่อยน่าจะเยอะนะครับ โอ้โหคงอร่อยน่าดูเลย ชาวเน็ตแห่แซวเอ็นดอมเบเล่ครับหุ่นอ้วนขึ้นนะครับท้วมขึ้นมาเลยตามภาพที่เห็นครับ ภาพซ้ายอยู่สเปอร์ครับ ภาพขวากาลาตาซารายตอนนี้นะครับผม แฟนบอลในโลกออนไลน์พากันแซวตองกีเอ็นดอมเบเล่นะครับหลังเห็นภาพล่าสุดของเจ้าตัวที่ลงสนามให้กับกาลาตาซารายนะครับ มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสคนนี้ย้ายจากโอลิมปิกลียงมาอยู่กับสเปอร์ด้วยค่าตัวสถิติสโมสรสูงถึง 65 ล้านปอนด์ในปี 2019 นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยเขาไม่สามารถสร้าง Impact ที่ไก่เดือยทองสเปอร์ได้ก็ถูกปล่อยยืมตัวไปให้อยู่กับนาโปลีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แถมย้ายไปกาลาตาซารายเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ เอ็นดอมเบเล่เพิ่งลงเล่นในลีกตุรกีไปแค่ 399 นาทีเท่านั้น โดยมีรายงานบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องความฟิต และภาพล่าสุดจากเกมบอลถ้วยที่ชนะอุมรานิเยสปอร์ 4-1 ซึ่งเขาลงเป็นตัวสำรอง บอกให้เห็นถึงสรีระที่ท้วมขึ้นของเจ้าตัวอย่างเอ็นดอมเบเล่นะครับ ดาวเตะวัย 27 ปีคนนี้เพิ่งลงเป็นตัวสำรองเหมือนกันในเกมลีกที่กาลาตาซารายบุกถล่มแทรบซอนสปอร์ไป 5-1 ซึ่งตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 2 ของตารางคะแนนในลีกนะครับผม ปัญหาเกี่ยวกับความฟิตทำให้เอ็นดอมเบเล่โดนวิจารณ์อยู่บ่อยครั้งครับ โดยอังเก้ปอสเตโคกูกุนซือของสเปอร์บอกว่าเอ็นดอมเบเล่เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีสภาพร่างกายตามหลังคนอื่นๆอยู่พอสมควรเลย ขณะที่โจเซ่ มูรินโญ่น้ำมูก็เคยสับเอ็นดอมเบเล่เหมือนกันนะครับออกสื่อเลยแหละ เนื่องจากไม่แฮปปี้กับฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐาน จนครั้งหนึ่งแทบไม่ส่งลงสนามเลยด้วยซ้ำไปนะครับ โอ้โห เอ็นดอมเบเล่นายเปลี่ยนไป <laughs> ร่างกายนายเปลี่ยนไปนายท้วมขึ้นนะนายต้องลดหน่อยลดหน่อยนะครับผมโอ้โหตอนนี้โดนจับภาพนะครับโอ้โหท้วมขึ้นเยอะเลยสำหรับเอ็นดอมเบเล่ตองกีนะจุกนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับหุ่นห้างของเอ็นดอมเบเล่ในตอนนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม